ผมเป็นหมอมะเร็งกระดูก ผมจะรักษาอย่างดีที่สุดเพื่อคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ป่วยครับ สำหรับมะเร็งกระดูกถึงแม้ว่าจะมีอุบัติการณ์ค่อนข้างน้อยแต่ก็อย่าได้นิ่งนอนใจนะครับ คนไข้ก็จะมาด้วยอาการปวดเป็นหลักนะครับ โดยที่อาการปวดอาจจะไม่สัมพันธ์กับกิจกรรมที่ทำหรือปวดในขณะพักพักแล้วก็ยังไม่หายปวด กินยาแก้ปวดไม่หาย มีก้อนที่คลำได้นะครับในบริเวณกระดูก ก็อาจจะมีเรื่องของกระดูกหัก ที่เกิดจากอุบัติเหตุเล็กน้อยเช่นล้มธรรมดา สามารถเกิดได้กับผู้ป่วยทุกกลุ่มอายุ เช่นมะเร็งกระดูกปฐมภูมิในผู้ป่วยเด็กอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี หรือในคนไข้ที่ทั่วๆไปหรือที่สูงอายุก็จะมีมะเร็งที่แพร่กระจายมาที่กระดูกได้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยทุกท่านสงสัยว่าตัวเองมีอาการก็ขอให้รีบมาที่โรงพยาบาลครับ การเอ็กซเรย์ภาพรังสีธรรมดาก็พอจะช่วยวินิจฉัยได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนไข้ครับ